กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคนตรงนี้นะลูกจะเป็นหน้าที่สามคำที่หกถึงคำที่สิบนะคะ รอบแรกอ่านตามคุณครูรอบที่สองอ่านเองรับทราบ
รับทราบ
โอเคคำที่หกขออายอขายไม่เอกขาย
ขออายอขายไม่เอกขาย
คำที่เจ็ดขออุนอขุนไม่เอกขุน
ขออุนอขุนไม่เอกขุน
คำที่แปดขออุดอขุด
ขออุดอขุด
คำที่เก้าขออะคา
ขออะคา
ขอยอเอาเหยาไม่เอกเหยา
ขอยอเอาเหยาไม่เอกเหยา
ขะเหยา
ขะเหยา
คำที่สิบขอเอียดอเขียด
ขอเอียดอเขียด
เอาทีนี้นักเรียนอ่านเองค่ะหนึ่งสองสาม
ขออายอขายไม่เอกขาย ขออุนอขุนไม่เอกขุน ขออุดอขุด ขออะคา ขอยอเอาเหยาไม่เอกเหยา ขะเหยา ขอเอียดอเขียด
อ่ะทีนี้ป้ากวางอ่านคำที่หกให้คุณครูฟังค่ะ
ขออายอขายไม่เอกขาย
โอเคนั่งลงอ่าฟาคิดอ่านคำที่เจ็ดให้คุณครูฟังค่ะ
ขออุนอขุนไม่เอกขุน
โอเค ต่อไปฟาเดล อ่านคำที่แปดให้คุณครูฟังค่ะ
ขออุดอขุด
โอเคเอาเก่งมากเลยคราวนี้ตบปรบมือให้ตัวเอง